นิยายเสียงเรื่อง ศพ ตอน ที่ 42 ผีสาวกับอารอง เมื่อผมเห็นคุณเหวินเสียใจ ผมก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกๆและไม่อยากจะโกหกพวกเขาจึงได้พูดกับคุณเหวินว่า คุณเหวิน คือ คุณหนูเหวินก็อยู่ในห้องนี้แล้วในตอนนี้เธอก็อยู่ตรงที่หน้าอกของคุณครับ เมื่อคุณเหวินได้ยินคำพูดนี้เขาก็ถึงกับตัวสั่น พร้อมกับเผยใบหน้าที่ประหลาดใจออกมาจากนั้นก็ค่อยๆก้มมองลง แม้แต่คุณนายเหวินเองเธอก็รีบลุกขึ้นและตะโกนออกมาในทันที ยินเหยียน ยินเหยียนลูกแม่ หลังจากที่คุณเหวินตกตะลึงเขาก็ตะโกนเรียกคุณหนูเหวินเช่นเดียวกัน คุณหนูเหวินเองเธอก็ตอบรับอย่างไม่ขาดสายแต่ว่าคุณเหวินและภรรยากลับไม่ได้ยินเสียงเธอเลยสักนิดสุดท้ายผมก็ได้ยินคุณนายเหวินพูดว่า ท่านนางพติง พวกเรามองไม่เห็นยินเหยียน คุณช่วยพวกเรา ช่วยให้ยินเหยียนปรากฏตัวหน่อยได้ไหมคะ คุณจะต้องการเงินเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่พวกเราได้เห็นยินเหยียนเถอะนะ พวกเราจะยกบ้านในเมืองให้กับคุณ แล้วก็เงินสดอีก3 ล้าน หรือคุณจะขอเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้อะ ได้โปรด ช่วยพวกเราเถอะนะ เมื่อได้ยินประโยคนี้ใจของผมมันก็ต่างเต้นแรงขึ้นมาในทันทีคฤหาสน์ในเมืองก็คือราคาบ้านที่พวกเราอยู่ มันมีมูลค่าถึงหลายล้าน แถมยังมีเงินสดอีกตั้งหลายล้านอีกผมโตมาขนาดนี้ยังไม่เคยได้เห็นเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย แต่ว่าเมื่อได้มาทำงานนี้มันก็ต้องมีข้อห้ามกันอยู่บ้าง ผมเพียงได้แต่ลอบกลืนน้ำลายอึกใหญ่แต่สุดท้ายก็ต้องตอบปฏิเสธข้อเสนอของพวกเขาไปนี่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และผมเองก็ไม่มีวิธีเช่นเดียวกัน และยิ่งยากไปกว่านั้นก็คือยังไม่กล้าที่จะทำลายกฎอีกด้วย เมื่อคุณหวนและภรรยาเห็นว่าผมปฏิเสธเธอจึงรีบวิ่งไปหาเฟิงเฉียวหานที่กำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างๆ แต่เฟิงเฉียวหานนั้นเขาเป็นคนพูดจาที่ไม่ถนอมน้ำใจจึงได้ตอบกลับมาในทันที ไม่ได้ จากนั้นก็ไม่พูดอะไรอีกเลยผมเห็นว่าสองสามีภรรยาทุ่มเททั้งกายและก็ใจจึงได้พูดกับพวกเขาว่า พวกคุณมีอะไรจะพูดก็พูดกับคุณหนูวันที่นี้ได้เลยครับเธอได้ยินพวกคุณพูดทั้งหมด แม้ว่าพวกคุณจะมองไม่เห็นเธอก็ตาม หลังจากที่พูดจบผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีจึงได้เดินไปยังทางเฟิงเฉียวหานยืนอยู่เมื่อเฟิงเฉียวหานเห็นผมเดินเข้ามา เขาก็ยื่นบุหรี่ให้กับผมและกล่าวออกมาเบาๆทำงานแบบพวกเราการเมตตาผู้คนในบางครั้งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปนะ ผมยิ้มอย่างลำบากใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ในตอนนี้คุณเหวินและภรรยาก็กำลังมองไปที่ห้องโถงที่ว่างเปล่า พร้อมกับพูดคุยกับคุณหนูเหวินอยู่ฝ่ายเดียว ตอนแรกมันก็ดีอยู่หรอก แต่หลังจากนั้นพวกเราไม่สามารถทนดูต่อไปได้ ผมและเฟิงเฉียวฮานจึงได้เดินออกไปข้างนอก หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง อาจารย์และนักพจตูก็ได้เดินเข้ามาบอกถึงสถานการณ์ในตอนนี้ให้กับพวกผมได้ฟัง จากนั้นพวกผมก็ได้กลับที่พัก เมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงตอนเย็น ผมและเฟิงเฉียวหานก็ได้กลับมาที่งานศพอีกครั้งหนึ่ง พวกเราไม่รู้ว่าอาจารย์และนักพจตูได้พูดคุยอะไรกับคุณเหวินและภรรยาบ้าง แต่เห็นได้ชัดว่าอาการของทั้งสองคนมันกลับดีขึ้นเป็นอย่างมาก ไม่เสียใจเหมือนก่อนหน้านี้เลยสักนิด ทั้งสองคนอยู่ภายในงานศพจนถึงเวลา 4 ทุ่ม จากนั้นพวกเขาก็กลับไปพักผ่อน ตอนนี้ภายในห้องโถงจึงเหลือเพียงพวกเราไม่กี่คน แต่ว่าคืนนี้ทุกคนไม่คิดจะอยู่เฝ้าศพ แต่จะส่งคุณหนูเหวินนั้นไปล้างแค้นแทน ในเวลาเดียวกัน พวกเราก็ยังอยากจะถามอารองของคุณหนูเหวินว่า จริงๆแล้วเขาเชิญใครมา และผีที่เชิญมามันเป็นผีแบบไหนกัน เพราะการทำแบบนี้จะทำให้พวกเราสามารถหาตัวผีชั่วที่หนีไปเมื่อคืนก่อนได้เร็วที่สุด เพื่อทวงคืนความยุติธรรม และหยุดไม่ให้ไอ้ผีชั่วไปก่อเรื่องได้อีก หลังจากที่รอบๆไม่มีคน ทุกคนก็เริ่มเก็บข้าวของ และก็รีบออกเดินทางกันในทันที อารองและครอบครัวของคุณหนูเวิร์นอาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆ บ้านของเขาอยู่ใกล้กับที่นี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นหลังจากที่พวกเราออกจากเขตวิลล่า โดยการนำทางของคุณหนูเวิร์นมันก็ใช้เวลาเพียงไม่นานนัก พวกเราก็เดินทางมาถึงบ้านของอารอง ท่านนักพจน์ อารองของฉันอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ ตอนพูดคุณหนูเวิร์นยังแสดงสีหน้าที่โมโหออกมา อาจารย์พยักหน้ารับ แต่ก็กลับไม่ได้พูดอะไรต่อ ส่วนนักพจน์ตู่ที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็กลับดึงเศษเหล็กแหลมออกมาอยู่2 อัน จากนั้นเขาก็สอดมันเข้าไปที่รูกุญแจ และทันใดนั้น ประตูเหล็กด้านนอกคฤหาสน์มันก็ถูกเปิดออก เมื่อเดินเข้าไปข้างใน พวกเราก็พบกับสวนดอกไม้ หลังจากที่เดินมาถึงประตูคฤหาสน์ นักพจน์ตูก็ได้ใช้วิธีเดิมในการเปิดประตู จากนั้นพวกเราทั้ง5 คนก็ได้เข้าไปภายในบ้าน และเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น2ในทันที และทันใดนั้นพวกเราก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของชายหญิงที่กำลังจีบกันอยู่ ได้ดังออกมาจากภายในห้อง แต่ว่า คุณทำฉันเจ็บอีกแล้วนะ หืม <laughs> เจ็บเหรอจ๊ะ อีกเดี๋ยวมันจะเจ็บยิ่งกว่านี้อีกนะ คนดี <laughs> แบบนั้นก็ต้องเพิ่มเงินนะคะ <laughs> เมื่อทุกคนได้ยินเสียงนี้ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วขึ้นมา จิตใจของตาแก่นี่มันไม่เลวจริงๆเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังมาทำเรื่องอย่างว่าอยู่อีก แต่พวกเราขี้เกียจจะรอนานจึงได้เดินตามเสียงไป และก็ได้ไปเจอกับห้องห้องหนึ่งที่กำลังเปิดไฟอยู่พอดี เมื่อมาถึงที่นี่เฟิงเฉียวหานก็ไม่ได้พูดอะไรมาก เขาได้ใช้เท้าได้ถีบไปที่ประตูทีหนึ่ง เมื่อประตูเปิดออกพวกเราบางคนก็รีบพุ่งเข้าไป และเพิ่งเข้ามาเท่านั้นพวกเราก็ได้เห็นคนสองคนกำลังได้เล้าโลมกันอยู่ ฉากนั้นมันเป็นฉากที่คนสองคนกำลังเมามันกันแบบสุดๆหนึ่งในนั้นคือเหวินจงอารองของคุณหนูเหวินนั่นเองเขาเป็นชายวัยกลางคนที่หัวล้านหัวโตหูใหญ่แถมอ้วนเหมือนกับหมูไม่มีผิด ทั้งหน้าอกท้องและก็เท้าต่างมีสีผิวที่ดำคล้ำเป็นอย่างมาก เพียงแค่มองจากภายนอกก็ดูน่าขยะแขยงมากแล้ว แต่ผู้หญิงคนที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาเธอกลับเป็นวัยรุ่นที่งดงามเป็นสาวสวยตัวเล็กๆดูน่ารักน่าทนุถนอม แต่ทุกคนในตอนนี้กลับไม่มีเวลาจะมาสนใจมองภาพหญิงงามและสัตว์ร้ายอยู่ด้วยกัน ทุกคนต่างมองมันด้วยสีหน้าที่ดำมืดและดูท่าทางที่ไม่สบอารมณ์ เมื่อคนทั้งสองเห็นพวกเราเข้ามาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เมื่อพวกเขาทั้งสองเห็นพวกเราเข้ามาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยพวกเขาก็ต่างตกใจ เด็กผู้หญิงคนนั้นเธอได้กรีดร้องออกมาและรีบหลบเข้าไปอยู่ในผ้าห่มในทันที เหวินจงเองเขาก็ต่างตื่นตกใจ พวกแกเป็นใคร ทำไม ถึงมาอยู่ในบ้านของฉัน ตอนที่เขาพูดเหวินจงก็รีบดึงกางเกงในขึ้นมาใส่ทันที ทุกคนต่างกรอกตาใส่เหวินจงจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงนักพจตูได้พูดกับผู้หญิงที่อยู่ในผ้าห่มว่า นี่ รีบใส่เสื้อผ้าของเธอให้เรียบร้อย แล้วรีบออกไปจากที่นี่ซะ ผู้หญิงคนนั้นต่างตกใจจนเสียสติ เดิมทีเธอมาเพื่อขายตัว แต่เมื่อเห็นสถานการณ์ตรงหน้าแล้วความกลัวก็เข้าครอบงำจิตใจของเธอ จึงได้รีบหยิบเสื้อผ้าของตนเองแล้ววิ่งออกไปข้างนอกในทันที แม้แต่รองเท้าเธอก็ยังไม่ใส่ไปด้วย เวินจ้งใส่กางเกงเรียบร้อยและก็ทำจิตใจให้สงบ เขาเป็นถึงคนดังในแวดวงธุรกิจดังนั้นก็จะต้องมีสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่เขาได้สติกลับคืนมาเขาก็นั่งอยู่ข้างๆเตียงพร้อมกับหยิบซิการ์ที่อยู่บนหัวเตียงขึ้นมาสูบ <laughs> พวกแกก็คงจะเป็นคนที่เมียฉันส่งมาละสิ บอกราคามา และลบรูปที่ถ่ายไว้ซะต่อไปก็มาทำงานให้ฉันแทน หลังจากที่พูดจบเขาก็เปิดลิ้นชักพร้อมกับหยิบเงินสดออกมา <laughs> อ๋อ นี่เป็นเงินเล็กๆน้อยๆพวกแกรับไว้ก่อนปะ วันนี้คงจะเหนื่อยกันมามากละเอาไปดื่มเบียร์กันให้สนุกสนุกก็แล้วกันปะ <laughs> เหวินจงพูดด้วยน้ำเสียงที่ลากยาวเมื่อได้ยินประโยคนี้ผมก็อดหัวเราะในใจอย่างชั่วร้ายไม่ได้ เจ้านี้เห็นพวกเราเป็นนักสืบ และยังอยากจะซื้อตัวพวกเราอีกด้วย <laughs> ช่างน่าขำซะจริง และทันใดนั้นอาจารย์ที่ยืนอยู่ด้านหน้าก็หัวเราะออกมาอย่างเยือกเย็น <laughs> เหวินจง ใกล้จะตายอยู่แล้วก็ยังไม่รู้จักกลับใจอีกนะ เหวินจงเผยสีหน้าที่ตกตะลึง ใกล้ตายงั้นเหรอ ถึงพวกแกจะจับได้ว่าฉันคบชู้ แล้วยังไงอะ อย่างมากก็แค่ใช้เงินนิดหน่อยหยัดหัวยายนั่น ถ้าไม่อยากไว้หน้าก็ไม่ต้องไว้ นอกจากวันนี้แกจะฆ่าฉัน ไม่อย่างนั้นวันพรุ่งนี้ฉันก็อาจจะหาคนไปฆ่าพวกแก สิ้นเสียงจู่ๆที่ด้านหน้าประตูก็ปรากฏเสียงของคุณหนูเวิร์น อารอง คุณอยากฆ่าใครนะ ในเวลาเดียวกันร่างของคุณหนูเวิร์นก็ได้ปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าประตู เธอสวมชุดสีขาวผมดำยาวปลิวไสว เธอค่อยๆก้มหน้าลงพร้อมกับเผยรอยยิ้มที่น่าสยดสยองออกมา แถมยังจ้องมองมาที่เหวินจง เดิมทีเหวินจงเป็นคนที่นิสัยก้าวร้าวแต่เมื่อจู่ๆเขาได้เห็นใบหน้าของคุณหนูเวิร์น ทันใดนั้นเขาก็กรีดร้องออกมาในทันที ซิการ์ที่อยู่ในมือได้ตกลงพื้นไปในทันที ไม่เพียงเท่านี้ในแววตาของเขาก็ยังล้วนปรากฏไปด้วยความหวาดกลัว เยียนเยียน ผ่านไป 2-3 วินาทีเหวินจงจึงได้สติคืนมา ใช่ ฉันตายไปหลายวันแล้ว แต่คุณก็ยังดูสบายดีอยู่นะ คุณหนูเหวินพูดพร้อมแสดงรอยยิ้มที่เย็นชาจนถึงตอนนี้สติของเหวินจงก็กลับมาได้อย่างสมบูรณ์ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นไหว พร้อมกับแสดงท่าทางที่หวาดกลัวจากนั้นก็ได้ชี้มายังพวกเรา พวกแก ไม่ใช่นักสืบที่เมียฉันส่งมานะ พวกแกเป็นคนที่อยู่ในงานศพนั่นนักพจน์ ถูกต้อง คืนนี้ฉันจะมาเอาชีวิตแก เพื่อให้เวินเยียนได้แก้แค้นยังไงล่ะ จู่ๆอาจารย์ก็พูดออกมาด้วยคำพูดที่ข่มขู่ เจ้าเหวินจงเหยียนคนนี้ได้ทำเรื่องเลวทรามเอาไว้ เมื่อเห็นวิญญาณของคุณหนูเหวินปรากฏตัวและยังถูกอาจารย์ตะโกนใส่เขาก็ยิ่งหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมไปอีก ตอนนี้ใบหน้าของเขาต่างขาวซีด หายใจไม่สม่ำเสมอ เหงื่อเย็นไหลออกมาจนทั่วร่าง และทันใดนั้นร่างกายของเขาก็อ่อนแรงอย่างเฉียบพลัน บึกร่างอันอวบอ้วนก็ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นในทันที